เรามาเข้าสู่ช่วงถามตอบกันนะคะ หลังจากที่เราได้ฟังไปแล้ว เรามาลองทบทวนความรู้ดูนะคะ ว่าเราจะตอบกันได้หรือเปล่า ข้อที่1นะคะ ถามว่าข้อใดจัดเป็นบุคลิกทางกายค่ะ บุคลิกภาพทางกายนะคะ ตัวเลือกที่1 รูปร่างหน้าตาทรงผม ตัวเลือกที่2 รูปร่างทรงผมนิสัย ตัวเลือกที่3นะคะ สติปัญญา นิสัย แล้วก็ความรู้สึก ตัวเลือกที่4 ภาษา น้ำเสียง แล้วก็นิสัย ตัวเลือกที่5นะคะ การแต่งกายสติปัญญา แล้วก็นิสัยค่ะ จากที่ได้บอกไปแล้วเนาะนะคะ ว่าบุคลิกภาพเนี่ยก็แบ่งเป็นทางกายใช่ไหมคะ ทางใจ แล้วก็มีในเรื่องของวาจาด้วย เป็นบุคลิกภาพภายนอกกับภายในนะคะ อันนี้ถามว่าทางกายเป็นข้อไหนนะคะ แน่นอนเลยคำตอบนะคะ เฉลยก็คือตัวเลือกที่1ค่ะ เป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาทรงผม อาจจะเป็นในเรื่องความสะอาด เหล่านี้เป็นสิ่งภายนอกที่มองเห็นนะคะ แต่พวกนิสัยสติปัญญา อารมณ์ความรู้สึกพวกนี้นะคะ จะเป็นบุคลิกทางใจนะคะ ส่วนภาษาน้ำเสียงเหล่านี้จะเป็นบุคลิกภาพที่เป็นทางด้านวาจานะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่2 ถามว่าการกระทำในข้อใดจัดว่าเป็นบุคลิกภาพที่ไม่ดีนะคะ หรือสะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพที่ไม่ดี ตัวเลือกที่1 กวางชอบนั่งกระดิกเท้าและกลอกกิ้งสายตานะคะ ตัวเลือกที่2 กิ๊กมักดูแลความสะอาดร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ ตัวเลือกที่3 กุ๊กมักสบตากับคู่สนทนาแล้วก็ตั้งใจฟัง ตัวเลือกที่4นะคะ ก้อยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ ตัวเลือกที่5 กวงออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คนไหนนะคะในตัวเลือกเหล่านี้ถือว่ามีบุคลิกภาพที่ไม่ดีนะคะ คำตอบแน่นอนเลยก็คือตัวเลือกที่1นะคะ ชอบนั่งกระดิกเท้าแล้วก็กรอกกิ้งสายตา อันนี้เป็นบุคลิกภาพที่ไม่ดีนะคะ จะทำให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยอาจจะรู้สึกรำคาญตาแล้วก็ไม่ถูกชะตานะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่3นะคะ ถามว่าข้อใดไม่ใช่วิธีสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ตัวเลือกที่1คือปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนแล้วก็ให้เกียรติ ตัวเลือกที่2นะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ตัวเลือกที่3นะคะ รู้จักช่วยเหลือบริการแล้วก็มีน้ำใจต่อผู้อื่น ตัวเลือกที่4 ไม่ดูถูกดูหมิ่น ก้าวร้าวหรือแสดงอำนาจเหนือคนอื่น และตัวเลือกสุดท้ายนะคะ แสดงอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างที่มีออกมา นะคะข้อใดไม่ใช่วิธีที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีกับบุคคลอื่นนะคะ แน่นอนเลยนะคะเฉลยนะคะคำตอบก็คือตัวเลือกที่5นะคะแสดงทุกอารมณ์ความรู้สึกที่มีนะคะจริงๆแล้วเราอาจจะต้องเก็บบางอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้นะคะเช่นถ้าเรากำลังโกรธอยู่แล้วมีบุคคลที่ไม่รู้จักเดินมาเราจะไปแสดงทุกอารมณ์ใส่เขาอันนี้ก็ไม่ใช่วิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะแต่ว่าตัวเลือกอื่นๆเนี่ยใช่หมดเลยค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่4นะคะถามว่า ตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยข้อใดนะคะคือวิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่นนะคะ ตัวเลือกที่1พรหมวิหาร4ค่ะตัวเลือกที่2นะคะทศพิธราชธรรม10ตัวเลือกที่3จักรวรรดิวัตร12ตัวเลือกที่4ความรักระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะคะและตัวเลือกสุดท้ายฮิกมะค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าจะเป็นข้อไหนนะคะในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของพุทธศาสนานะคะตามหลักคำสอน คำตอบนะคะก็คือข้อที่1ค่ะพรหมวิหาร4ได้แก่อะไรบ้างเมตตามุทิตากรุณาอุเบกขานะคะ เรียงใหม่นะคะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะจากที่ได้บอกไปแล้วส่วนทศพิธราชธรรมหรือจักรวรรดิวัตรอันนี้เป็นธรรมะของกษัตริย์หรือว่าผู้ปกครองประเทศนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่5ถามว่า ข้อใดไม่ใช่วิธีการที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลทั่วไปนะคะไม่ใช่วิธีที่ดีนะคะ1คือวิพากษ์วิจารณ์บุคคลทั่วไป2คือให้ความสนใจความสำคัญกับบุคคลทั่วไปโดยเฉพาะเรื่องที่กำลังพูดคุยกัน3คือจงยิ้มไว้เสมอนะคะแสดงออกถึงความเป็นมิตรนะคะ4คือสามารถจำชื่อนะคะกับผู้สนทนาได้และสุดท้ายตัวเลือกที่5นะคะทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีโดยไม่พูดสอดแทรกขึ้นมา อันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั่วไปเลยนะคะก็คือตัวเลือกที่2ถึง5นะคะวิธีที่ไม่ดีก็คือตัวเลือกที่1ค่ะวิพากษ์วิจารณ์บุคคลทั่วไปนะคะบางทีเนี่ยเราไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ก็เหอะนะคะแต่ผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจที่อยากจะคุยกับเรานะคะอันเนี้ยก็เป็นวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ